ช่วงนี้คนไทยยังหลอกกันต่อเนื่องนะครับผม หลอกจะพามาทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้ ด้วยวีซ่าประเภทนั้น วีซ่าประเภทนี้ บางคนก็จะทำวีซ่าธุรกิจให้ บางคนก็จะทำวีซ่านักเรียนให้ บางคนก็หลอกบอกว่าจะพาทำวีซ่าตามฤดูกาล เยอะแยะมากมายครับ วันนี้ก็เห็นเขาโพสต์กันว่า โดนหลอกเพราะวีซ่าธุรกิจ โดนหลอกไปหลายหมื่นบาทเลยทีเดียวนะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ มื้อนี้สนอง วรรณษากับพาพี่น้องออกมาเลาะท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าเช่นเดิมเนาะครับเนาะ หลังจากที่มื้อวานนี้ก็บ่ได้ลงคลิปอีหยังเลย เมื่อยครับพี่น้อง เฮ็ดงานคักเฮ็ดงานแน่ เฮ็ดงานทุกวัน บ่ทุกวันดอก วันที่ 1 เมื่อกี้ก็หยุดครับพี่น้อง ตั้งแต่ตรุษจีน ทำงานจากตรุษจีนมา เพิ่งได้หยุดวันที่ 1 ที่ผ่านมานี่นะครับพี่น้อง ผมกับพาพี่พาน้องออกมาท่งนามื้อนี้ก็เลยมาเว้าเรื่องว่าคนไทยเฮาก็หลอกกันคือเก่าหั่นล่ะ หลอกกันสิมาเฮ็ดงานเกาหลีนะ หลายคนก็อายุเกินที่จะสอบแล้ว บ่สามารถที่จะสอบมาได้ครับพี่น้อง อายุเกิน 39 ปี บางคนก็บอกว่าสอบแล้วก็บ่ได้มาจักเทื่อ ก็เลยตัดสินใจที่จะมาแบบท่องเที่ยว อันนี้ผมบ่ได้ว่าผู้ใดนะ ไผจะมาแบบไหน ใครจะมาแบบไหน มันก็เรื่องของท่าน ผมไม่เกี่ยว ไม่ได้เกี่ยวกับใครทั้งนั้นนะครับ แต่ที่ผมอยากจะพูดก็คือว่า คนไทยตอนนี้มันหลอกกันเยอะ กรุณาหาข้อมูลกันด้วยนะ โอ้ย ลมก็แฮง โอ้ย คือลมคักแท้ ผมก็บ่รู้นะครับว่า ผู้ใดเขาจะหลอกหรือบ่หลอก ก็ถามผมมาครับ มื้อนี้ก็ถามผมมานะว่าเขาจะพามา จะพา เห็นว่าพามาหลายรอบแล้วว่าซั่น จะเสียก่อนหา มันจะเข้ามาได้บ่ เห็นว่าเขาพามาได้หลายรอบแล้วว่าซั่น ก็ว่ากันไป ผมก็เลยบอกไปตรงๆเลยว่าบ่รู้ครับ เอากับผมบ่รู้อีหลีว่าสิพามาได้หรือพามาบ่ได้ ผมบ่รู้แล้ว อันนี้ก็แล้วแต่ท่าน แล้วแต่ดวงไผดวงมัน ผู้ใดพาเขามาได้ก็ถือว่าโชคดีไป แต่ว่าก็มีพี่น้อง FC สนอง วรรณษานี่เข้ามาได้มื้อวานมื้อก่อนนี่ อันนั้นเสียเป็นแสนครับพี่น้อง หมดไป 100,000 แสนกว่าบาท ผัวกับเมียคนละแสนกว่าบาท แต่เขาก็ผ่านเข้ามาได้นะครับ อันนี้ก็ผ่านเข้ามาได้ มาด้วยกัน 19 คน ผ่าน 16 คน อันนี้ก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์การผ่านเยอะนะครับผม แต่ว่าก็เสียเบิดไปคนละแสนกว่าบาทนะครับพี่น้องนะแล้วกรณีที่เขาบอกว่าทำวีซ่าธุรกิจวีซ่าธุรกิจนี่ เสียกันคนละหลายหมื่นบาท สุดท้ายแล้วกะบ่ได้มาครับพี่น้องนะบ่ได้มาโดนหลอกเรียบร้อย โอนเงินให้เรียบร้อยแล้วบ่ได้มา ผมอยากบอกกับพี่น้องอย่างซี่นะครับว่าวีซ่าธุรกิจ คุณต้องมีเงินเป็นล้าน ผมเคยเห็นเขาว่า ขนาดเมียคนเกาหลีแท้ๆนี่เขาอยากทำวีซ่าธุรกิจ เขายังต้องไปเรียนต้องไปสอบ เขาต้องอะไรเยอะแยะมากมาย ไม่ธรรมดานะครับ นักธุรกิจนี่ไม่ธรรมดานะครับผมบ่แม่นว่าสิผู้ใดก็อยากเฮ็ดก็อยากเฮ็ดมันบ่แม่นจ้างกันได้ วีซ่ามันซื้อไม่ได้ ถ้าซื้อได้ผมซื้อให้ลูกผมมาแล้ว มันจะขายกี่บาท ผมจะซื้อให้ลูกผมมา ผมกับพ่อมีอยู่ซ้ำสิซื้อวีซ่านี่คันว่า30,000 40,000คือเขาว่านี่คันมันซื้อได้ ผมซื้อให้ลูกให้หลานผมมาแล้ว พี่น้องวีซ่าธุรกิจนะผมว่าเห็นไปสอบไปเรียนดอกนะอันนี้มาเตือนพี่น้อง อันนี้ก็แค่มาเตือน ผมก็ได้แค่มาเว้ามาเตือนบ่ได้มีเจตนาอหย่างอื่นใดเลย เพราะมันหลอกกันเยอะมาก ที่ผมบอกไปคลิปก่อนนี่300คนครับพี่น้อง เอาเบิ่งดูเตรียมกระโปรงกระเป๋าหยังเรียบร้อยแล้วนะเตรียมกระเป๋าจะสิมาบินมาหยังแล้วนี่บ่ได้บินครับพี่น้อง แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ผมด้วยว่าหนึ่งในนั้นก็คือหนูนี่แหละพี่ เตรียมกระโปรงกระเป๋าแล้วจะไปแล้วว่าท่านสุดท้ายไม่ได้บิน เอามันบ่แม่นเลี้ยงเหรียญๆนะทุกมื้อนี่นะจักเพจจริงเพจปลอมจักเฟซจริงเฟซปลอมนะให้ระวังกันเล็กน้อยครับพี่น้องระวังกันเล็กน้อยมันตั๋วกันหลายคนไทยเฮาเดี๋ยวนี้นะตั้งแต่คนอยู่ในนี่นี่เขารู้ดีว่ามันเป็นจังไดนะแต่ว่าบางคนเขาก็บ่มีสื่อที่จะมาเว้าบ่มีสื่อที่จะมาบอก หลายคนก็บอกให้ผมนี่แหละเว้าเพราะว่าผมเว้ามันก็มีคนมาฟังบ้างอยู่นะก็แชร์ไปครับพี่น้องบ่อยากให้พี่น้องคนไทยเฮาโดนหลอกโดนต้มนะมันหาเงินกันง่ายโพดพวกมิจฉาชีพพวกนี้นะมาหาต้มหาตุ๋นกัน เงินทองให้หายาก กู้หนี้ยืมสินเขามาเงินบ่แม่นธรรมดาเลยกว่าสิหาได้แต่ละบาทนี่เจ้ายืมเขามานี่เจ้าต้องจ่ายเจ้าต้องเสียดอกทุกเดือนทุกเดือนนี่เอาบางคนสิมาเป็นครูกำลังศึกษาอยู่กำลังหาข้อมูลอยู่อันนี้ให้คิดดีๆนะครับแต่สิมาถามผมว่าทั่วไหนทั่วไหนนี่ผมบ่รู้ ผมบ่รู้ว่าผู้ใดเขาทำจริงหรือบ่จริง ทัวร์จริงหรือทัวร์ปลอมผมบ่รู้อันที่ไปโพสต์ในกลุ่มหางงหางานอย่างต่างๆนั่น จักแม่นเขาหลอกหรือจริงผมบ่รู้ผมบ่รับประกันผู้ใดทั้งสิ้น มาถามผมว่ามันจะผ่านบ่ มันเสียเงินไป 40,000 50,000 นี่จ่ายเงินก่อนจ่ายเงินก่อนนี่แหละพี่น้องสำคัญมากอันบักจ่ายเงินก่อนจ่ายเงินก่อนนี่แหละ ให้ระวังเอาหมู่เจ้าหั่น นะผมบ่ได้ว่าอิหยังผู้ใดดอกไผสิมาแบบใดก็สุดแท้แต่พี่น้องหั่นล่ะบ่ได้ว่ากัน มันบ่ได้เกี่ยวข้องอิหยังกับผมล่ะ แต่ว่าเห็นคนมาแชร์นั่นแชร์นี่มาให้ผมเบิ่งนี่ว่ามันหลอกกันหลายมันตั๋วกันหลายคนไทยผมก็เลยมาเตือน นะครับพี่น้องเว้าสู่พี่น้องฟังสิแล้วโดยส่วนตัวผมก็แนะนำให้สอบมา ก็หลายคนนะเขาเจ้าอายุเกินเขาเจ้าก็สอบมาบ่ได้พี่น้องผมก็เข้าใจนะจุดนี้นะครับพี่น้องก็ในเมื่อเพิ่นสอบมาบ่ได้เพิ่นก็เลยต้อง คิดหาทางที่มาแบบนี้บอกว่าอยู่บ้านเฮาก็ลำบากหาเงินก็ยากค้าขายก็บ่เป็นราคาน้ำมันก็แพงน้ำมันก็แพงอีหลีล่ะบ้านเฮาก็ได้สิซ้ำเกาหลีแล้วเกาหลีก็น้ำมันลิตรละ 2,000 วอนก็50กว่าบาท ประมาณ 50 ประมาณ54 55 บาทต่อลิตรครับพี่น้อง ลิตรละ50กว่าบาทบ้านเฮาก็ใกล้เคียงกับเกาหลีหั่นล่ะ อันนี้ผมก็เข้าใจอยู่ผมเข้าใจคนที่สอบมาบ่ได้นะครับพี่น้องตั้งแต่ลูกผมสอบแล้วก็บ่รู้ว่าสิ จะได้มาหรือบ่ได้มาก็ยังบ่รู้ก็สอบผ่านแล้วลูกชาย ก็เหลือลูกสาวนี่ ก็กำลังจะสอบเดือน8นี่ก็บ่รู้ว่าจะสอบผ่านหรือบ่ผ่านก็ยังบ่รู้หลายคนเขาสอบบ่ผ่าน เขาก็จะมาแบบนี้บางคนเขาก็มาได้แล้ว นะครับพี่น้องอันนี้เว้าสู่พี่น้องฟังซื่อๆนะครับเด้ออันนี้ให้ระมัดระวังเอา นะให้ก็มาเตือนกันก็กดไลค์กดแชร์ให้สนองวรรณษาจักหน่อยเพราะให้พี่ให้น้องบ้านเฮาได้ฮู้ว่า เกาหลีมันบ่ได้มาง่ายเงินก็หายาก ยังมาเสียเงินให้เขา แล้วที่สำคัญวีซ่ามันซื้อบ่ได้ครับพี่น้อง แล้ววีซ่าธุรกิจนี่ คนส่ำใดส่ำหนึ่งนี่มันสิมาสิเฮ็ดได้ เจ้าบ่แม่นนักธุรกิจอีหลีนั่นน่ะ นะครับเจ้าเขามาแล้วนี่เจ้าบอกว่าเจ้าเป็นนักธุรกิจเจ้าเป็นนักธุรกิจอีหยังล่ะบัดที่นี่ เจ้าสิมาในแบบใดล่ะบัดที่นี่เจ้าตอบคำถามเขาได้บ่ล่ะบัดที่นี่ คนที่เขาผ่านเขามาน่ะ ส่วนหลายเขาบ่ถามหยังเลย นะ FC สนองวรรณษาเขามาเมื่อ 2-3 มื้อขึ้นหลังนี่บอกว่าเขาไม่ถามอะไรเลยพี่ว่าซั่น แต่ว่าก็เสียคนละแสนกว่า เขาก็ว่ากันไปครับวันนี้ไม่ได้ว่ากัน บางคนมาได้2 มื้อ มาได้2 วันเขาไปจับที่หน้างาน บางคนบอกว่าอ้าว KETA อยู่ได้90 วัน อยู่ได้90 วันถ้าเจ้าไปเที่ยวครับพี่น้อง ถ้าเจ้าไปหาเที่ยวหาอย่างนี้แต่ว่าเขาไปเห็นเจ้าอยู่ในหน้างานเขาจับครับพี่น้องเจ้ามาเห็นงาน KETA ไม่ใช่วีซ่าทำงานขอให้เข้าใจแบบนี้ คุณอยู่ได้ 90 วันก็จริง แต่ถ้าคุณไปทำงาน เขาเห็นคุณทำงาน เขาจับครับผม จับแล้วเรียบร้อยเลยติดแบล็คลิสต์ไปบ่รู้ว่ากี่ปีบาดที่นี่ ให้เข้าใจตามนี้นะครับพี่น้องเด้อ นะมันหลอกกันหลายอีหลีคนไทยเฮานั่นน่ะทุกมื้อนี้นั่นน่ะ มันหากินง่าย หากินกับความอยากของคน คนแห่งทุกข์แห่งยากแห่งยากจน อยากมาหาเงินมาใช้หนี้ใช้สินแห่งเป็นหนี้ตืม ผมก็จักสิว่าจังไดครับพี่น้องน่าเห็นใจอยู่ดอกอันคนอยากมากะแต่เจ้าของก็ยังอยากให้พี่ให้น้องมา กะคนเพื่อนเพิ่นอยากมาคือกันผมก็ เห็นใจครับพี่น้องก็เลยบ่อยากให้คนที่โดนหลอกไปแล้ว ก็มันก็ถ้าไปฟ้องไปร้องอิหยังเขาได้เงินคืนมาก็ดีไป แต่คนที่กำลังหาข้อมูลอยู่ตอนนี้ ผมแนะนำ ให้หาข้อมูลให้ลึกๆ หรือบ่สั้นๆ พยายามศึกษาเองใน YouTube อิหยังเขาก็บอกหมู่เจ้า แล้วลองเข้ามาเองครับพี่น้อง คนที่เขาเข้ามาเองเขาก็เข้ามาได้เยอะแยะ นะแล้วก็ถามผมว่าจะเข้ามาช่วงไหนได้ ผมไม่รู้ครับไม่รู้จริง ๆ ไม่รู้ไม่รู้ ก็ไม่รู้ เออ คุ้นๆบ่ครับพี่น้องคำนี้เอาฝากพี่ฝากน้องแค่นี้นะครับเด้อ ฝากพี่ฝากน้องแค่นี้ละ ถ้าว่าเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้สนองวรรณษาจักหน่อยนะครับเนาะบ่อยากให้เสียเงินเสียทองเงินคำก็หายากคือว่าหั่นล่ะเนาะครับเนาะคลิปที่แล้วก็คนก็กำลังเบิ่ง 7,000 8,000 คน ถ้าแชร์ไปอีกก็มันก็เตือนกันช่วยกันบ่อยากให้เสียเงินนะครับผมเป็นห่วงพี่น้องทุกคนนะมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยกันทุกคน กราบขอบพระคุณพี่น้อง FC ทุกคนที่ติดตามสนองวรรณษาฮอด 140,000 Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน กะทุกคนที่เป็นกำลังใจให้สนองวรรณษาก็ต้องขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแห้ง ร่ำรวยกันทุกคนนะครับเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศการทำงานของสนองเล็กๆน้อยๆครับพี่น้องยากหลายช่วงนี้เฮ็ดงานคู่มือเลยครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับคิดเบิ่งดีๆนะพี่น้องเด้อจะให้เขาตั๋วเด้อเงินหายากครับผม
วิธีปรับดินแบบใหม่
วิธีของไทยทำนะครับ ไทยทำเองคิดเอง คิดเองนะครับเนี่ย